เย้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 ให้ออกศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าพอจริง ๆ มันออกมาจริง ๆ แบบเย้ท่านให้ตั้งต่องวดแล้วค่ะ
อืม
แต่แต่น้องเขาได้สามนี่จะจะได้แค่สองตัว
อ๋อ
เหมือนได้ยินไม่เหมือนได้ยินแกพูดอยู่ข้างหูเลยค่ะ
อ๋อ
คล้ายๆมาอำเลยอะแต่ก็จะพูดอยู่ข้างหู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาเรียกอ่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นอาจารย์เทนนะให้หวยแม่นมาก
อาจารย์เทน
ให้หวยแม่นมากเมื่อสองปีสามปีที่แล้วเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ที่อ่าที่ตรง
อ่างลำพอก
อ่างลำพอกที่
โครงกระดูกโบราณอะ
กระดูกโบราณเออ
อ๋อที่ไหกระดูกโบราณใช่ไหมครับ
ไหกระดูกโบราณ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เมื่อสามปีที่แล้วนี่ดังมาก อาจารย์เทนก็เป็นคนไปอยู่ตรงนั้นด้วย เป็นคนให้ด้วย
เป็นคนสื่อเหรอคะ
เป็นคนสื่อกับเอ่อ
อ๋อ
พ่อปู่อ่างลำพอก แต่ที่นี่มันจะเป็นสถานที่ที่นี่มันจะเอาให้เดี๋ยวให้ให้อาจารย์เขาเล่าว่าสถานที่ที่นี่เป็นอย่างไรเนาะ
ค่ะ
เออสถานที่ตรงนี้
สถานที่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเหมือนวัดโบราณนะคะอยู่ตรงนี้
เมืองโบราณเนาะ
ใช่ค่ะ จะเป็นน้ำหมดเลยตรงนี้
อืม
ทุกคนก็จะฝันเห็นพญานาค
อืมฝันเห็นพญานาคปู่องค์ดำอืมตรงนี้จะฝันเหมือนกันทั้งหมดนะ
ปูองค์ดำอะไรอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดค่ะ
จะฝันเห็นคล้าย ๆ กันทั้งหมดที่คนที่สื่อสัมผัสได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นอ่าวันนั้นก็อาจารย์ อาจารย์อะไรเนาะที่มาลงเนี่ยลืมชื่อแกแล้ว
ครูครูแอลเหรอ
ครูแม่ครูแอลเออแม่ครูแอลชอบมาตรงนี้
อืม
เพราะว่าแกจะสื่อเรื่องพญานาคได้แกจะมาบ่อย
พญานาค ว่าสายยานพญานาคอยู่แถวนี้เยอะ
เออจะสายยังใช่อ่ะเรื่องความฝันของอาจารย์เทนเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อคืนที่ว่าฝันน่ะ
ฝันว่ามีคนมาเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตัวเองอ่ะได้มารำอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
มีคนมาดูเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ใต้ต้นมะขามน่ะมีแต่คนรำแก้บนกันเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
คนมาเต็มพื้นที่เนี่ย
แสดงว่าหวยเราจะออกละมั้งเนี่ยถ้าคนมาเยอะๆอย่างเงี้ยเลขเราจะ
โอ้หลายคนเลยนะคะ ที่ฝันเห็น
ที่ฝันฝันคล้ายๆกันเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ทางนู้น
ฝันเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
โอ้ฝันเป็นสิบสิบคนเลย
ใช่
ฝันคล้ายๆกันแบบกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
จะฝันเห็นว่าเป็นมีองค์ปู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มารำถวายท่าน
โอ
อ๋อเหมือนมีคน้มารำคล้ายๆว่าได้โชคแล้วมารำแก้บน
บนใช่ค่ะ เยอะมาก
อืม
เป็นเป็นสิบสิบคนอะที่ละ
อ่ะน้อง
ฝัน
ที่ที่ฝัน
เก๋ถามต่อ เดี๋ยวถาม
อาจารย์เทนใช่ไหมคะอาจารย์เทนเนาะก็แสดงว่าอาจารย์เทนนี้ก็มีเซนส์แล้วก็สื่อสามารถสื่อกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ
ใช่ค่ะ อ๋อพอได้นิดหน่อยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเมื่อก่อนสามปีที่ผ่านมาเนาะคืออาจารย์เทนจะเป็นคนสื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ได้โชคกันเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เยอะค่ะ
แล้วได้ยินว่าพักไปเหรอคะ
ค่ะพักไป พอดีบารมีเราหมดเราก็ต้อง
อ๋อต้องปฏิบัติใหม่
ตัดไม่ค่ะ
แล้วเริ่มกลับมาอีกครั้ง
เริ่มกลับมา
อันนี้คือเริ่มกลับมาอีกครั้งเนาะ
ค่ะ
แล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็เห็นว่าได้โชค
ค่ะ
แต่ว่าจะอยู่ที่ภูมิต้นมะขาม
มากกว่าค่ะ
อ๋อตอนนี้กลับมาเหมือนเหมือนคล้าย ๆ ว่า บารมีที่โน่นให้ให้ลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ
ที่ติดตามอาจารย์เทน
ค่ะ
ได้เต็มที่แล้วเนาะแล้วก็ได้หยุดได้พักแล้วก็เหมือนมามาเปิดภูมิใหม่ที่ต้นมะขาม
ใช่ค่ะมาเป็น แต่นี่ก็เราก็ลงก็เคยเอามาตั้งนานแล้วค่ะ หลายปี ก็ก็เกือบทุกงวดอะมาขอท่านตลอด
อ๋อที่ต้นมะขาม
แต่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ออกสื่อ ก็เงียบๆกับกับน้องอะค่ะ
อ๋อ เอาส่วนมากจะเอากับน้องเฟิร์นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาได้โชคก็จะมา
เส้นกัน
เส้นกับน้องเฟิร์น
ค่ะ
ก็เพิ่งมาเปิดตอนงวด 979
ใช่ค่ะ
อืมได้ยินว่าถูกกันเยอะใช่ไหมคะหลักล้าน
ค่ะเยอะ เกือบเกือบอยู่ค่ะ
อ๋อ
เกือบเกือบอีกนิดนึงใช่ไหม
แล้ว
ทีนี้
อีกนิดนึง
เก้าแสน
คือพอดีบนไว้ว่าจะจะเอาวงดนตรีมา ก็เลยแบบวินาทีสุดท้ายอะที่มาขอแล้วก็ซื้อแล้วแหละ แต่เลยมาขอว่าให้ออกเลขนี้นะ
อ่า
ค่ะ พอดีมันถูกมาจริง ๆ ก็เลยต้องจัดนิดนึง
แล้วงวดที่ผ่านมาก็มาได้รับโชคอีก
ใช่ค่ะ
สองตัว
สองตัวค่ะ
ตัวไหนคะที่ได้
ศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์เก้า
ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะออกน้องก็นั่งว่าอยู่กับน้องครูสตาร์ทให้ออกศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าพอ
ตอนลุ้น
ตอนลุ้นเพราะมันนี่จริง ๆ มันแบบออกมาจริง ๆ แบบเย้
นะ <laughs> นี่แหละรอท่านี้แหละ
กระโดดส้นสังกะสีเลยแมันบ่
แม่
สิบหกสิบหก
ตัวลอย
สิบหกต้องมีท่านี่เนาะวันที่สิบหก
อาจจะมีแปลกกว่านี้ถ้าสามตัว
ไม่มีอะไรกว่านี้ใช่ไหมเอาเอารอรอรุ่นรอติดตามกันนะครับ
ค่ะ
รอดูท่าพิเศษของอาจารย์เทน <laughs> แต่ว่างวดนี้ฝันใช่ไหมคะ
ฝันค่ะ
ฝันแต่ว่าอาจารย์เทนนี่ได้ตัวเลขมาแล้วแล้วถึงนำไปฝันหรือว่าฝันได้ตัวเลข
ท่านให้ตั้งต่อมวดแล้วค่ะ
อ๋อท่านท่านให้อาจารย์เทนตั้งแต่ต่องวดเป็นเลขฝันนะคะ
ค่ะ
ท่านไปเข้าฝันต่องวดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่แต่น้องเขาได้สามนี่จะจะได้แค่สองตัว
อ๋อของของน้องเฟิร์นท่านจะไปเข้าฝันให้บอกน้องเฟิร์นสามตัว แล้วก็มาบอกอาจารย์เทนนี่สองตัว
ค่ะ
ท่านไปเข้าฝัน ท่านเล่าความฝันให้ฟังได้ไหมคะอาจารย์เทนว่าฝันว่าอย่าง
มันเหมือนได้ยินไม่ได้เหมือนได้ยินแกพูดอยู่ข้างหูเลยค่ะ
อ๋อ
มันจะ
เป็นเสียงได้ยินนอน
ใช่ นอน
นอนแล้วก็เหมือนมีเสียงคนไปพูดใส่หู
เหมือนเหมือนคล้ายๆ มาอำเลยอะแต่ก็จะพูดอยู่ข้างหู
ค่ะ
ห้าเจ็ดหกเจ็ดนะประมาณเนี้ยได้ยินแค่นี้ค่ะ
สองตัว ตัวไหนนะคะ
ห้าเจ็ดกับหกเจ็ดค่ะ
ได้ยินเป็นห้าเจ็ดกับ
ห้าเจ็ด หกเจ็ดค่ะ
หกเจ็ด
ของวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของมันงวดที่แล้วท่านให้หนึ่งเก้ามันก็ออกศูนย์เก้าขึ้นแต้มลงแต้ม
วันนี้ก็บอกห้าเจ็ดหกเจ็ด
ค่ะ
ห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับ ปู่กระซิบบอก
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนมาฝันล่าสุด
ว่าได้รำอยู่ตรงเนี้ยค่ะ รอบนี้เลย
ได้มารำถวาย
ใช่ค่ะ
ปู่ที่ต้นมะขาม
ค่ะ
ก็ไม่แน่เป็นตัวเลขของอาจารย์เทนเนาะอาจารย์เทนได้ตั้งแต่ต่องวดแล้วก็คือห้าเจ็ดหกเจ็ด
ค่ะ
เป็นเป็นเสียงผู้ชายหรือ
เสียงผู้ชาย
เป็นเสียงผู้ชายไปกระซิบใส่หู
ใช่ค่ะบางทีเรามานั่งเล่นตรงเนี้ยสองสามทุ่มก็จะได้ยินเสียงเดินลากเท้ากรูกรูกรู
อืม
ตอนกลางคืนถ้ามานั่งเล่นอยู่บ้านน้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้า
ใช่ ไอ้ก่อนที่จะถูกสามตัวเก้าเจ็ดเก้าบอก งั้นก็ไปคุยกันที่บ้านหน่อยกลับก็ได้ได้โชคเลย
เชิญปู่ไปเลย
ใช่ค่ะ
ก็ได้สามตัว
ค่ะ
ส่วนมากท่านจะให้เป็นความฝันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะความฝันก็จะ
ตั้งตั้งแต่ที่ปู่เข้าฝันให้นี้กี่งวดติดแล้วคะ
ก็มาเรื่อยๆนี่แหละค่ะ
ปู่จะไปเข้าฝันแล้วก็ให้เรื่อยๆ แต่ว่าที่นับได้มีเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าก็สองงวดที่ที่ที่ออกที่
ที่ที่มาออก YouTube เนาะ
ออก YouTube ค่ะ
นอกนั้นไม่นับ
ไม่นับ <laughs> นับเริ่มต้นใหม่
แสดงว่าถูกจนอิ่มแล้ว ถึงจะเปิด
ก็ซื้อไม่ได้ซื้อเยอะค่ะ ซื้อเล็กๆน้อย
เอาไปยูทูบถึงมาทายถ้ำเนาะ
ถูกมาตลอดสองปี
ถูกมา
ๆเหมือน
สองปีเต็มเต็ม
ตั้งแต่หยุดมาก็ถูกมาเรื่อยๆพี่สมัคร
อืมตั้งแต่สร้างบ้านเนี่ยบอก
ค่ะ
ถูกจนได้สร้างบ้านเลยเหรอคะ
อ๋อ
ไม่ไม่ค่ะ อันนี้ก็คือเขาก็ค่อยๆสร้างมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแต่ก็
ก็ซื้อทีละนิดทีละหน่อยไม่ได้ซื้อเยอะอะไรมากมาย
ถูกบ่อยจนปิดไม่อยู่
อืมก็ต้องเปิดเนาะ
ต้องเปิดนะครับ
อืม
ย้ำอีกทีนึงครับผมสองตัวที่ปู่กระซิบบอก
ห้าเจ็ดหกเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดหกเจ็ด
ห้าเจ็ดหกเจ็ด
ห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับ
เป็นแนวทางจากอาจารย์เทนนะคะ
อเทน
แต่
มีสามตัวบ่สามตัวมีไหม
คะ
หรือว่ามีแค่นี้
ต้องรอโค้งสุดท้ายอะนะ
ต้องรอโค้งสุดท้ายต้องติดตาม ต้องติดตามตอนต่อไปตอนโค้งสุดท้ายนะตอนนี้คือ
เอาสองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปก่อนนะฮะ
ปูบอกว่าให้สองโต้
ให้สองตัวไปก่อน
ห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับ อเทน
อืม
นี่
เนี่ยนะครับชม
น้อยๆ เน้น
น้อยๆ เน้นๆ
อะไรนะชะบะเชง
จะบะเชง
จะบาเชง
จะบะเชงจะบะเชง
จะบะเชงเรื่องไง
ชัดเจน
ชัดเจน
แคปแคปเลยแคปเลย
อ่ะ ออกภาษาเขมรวันละคำนะครับ
จะบาเชง
จะบะเชง จะบะเซง
ฮะ
จะบะเซง
ชะ
จะบาเชง
จะบะเชง
จะบะเชง
จะบะเซง
จะบะเชงแปลว่า
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนชัดเจน
เลขนี้ชัดเจนมาก
ๆชัดๆ
อากุย
อืม
ชัดเจนนะครับผมอเทน
ห้าเจ็ดหกเจ็ดนะคะอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์เทน
อาจารย์เทนนะคะ
มากๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับผมเอ้าก่อน
สวัสดีครับ
ะ
จากกันไปครับ
เย้
เฮ้ย